안녕하세요 สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับรายการออมม่าพาไปท็อปส์นะคะ วันนี้ออมม่าจะพาทุกคนทำไข่ม้วนสไตล์เกาหลีนะคะ เรียกว่า Gyeran-Mari นะคะ Gyeran-Mari คือเครื่องเคียงของเกาหลีที่คนเกาหลีชอบมากเลยค่ะไม่ได้เลยเหมือนกิมจิค่ะ มีกิมจิแล้วก็ Gyeran-Mari ด้วยพวกดองด้วยนะคะ คนเกาหลีชอบมาก เพราะว่าทำง่ายด้วยและอร่อยด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวออมม่าจะพาทุกคนทำ Gyeran-Mari กันนะคะ และวันนี้ออมม่าจะใส่สเปมของเกาหลีด้วย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทุกคนช่วยกดติดตามและกดไลค์กันด้วยนะคะอันแรกต้องสับผักก่อนนะคะ ออมม่าจะใช้แครอทกับต้นหอมสองอย่างค่ะ คือจริงๆแล้วใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้าใส่จะสวยกว่า ก็เลยออมม่าจะใส่แครอทกับต้นหอมนะคะ ต้องสับแครอทจะสับต้นหอมด้วยนะคะ ถ้าใส่ต้นหอมจะสวยเป็นสีเขียวด้วยค่ะ เอาสเปมมาหั่นก่อนนะคะ ด้านอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วสับเหมือนต้นหอมกับแครอทก็อร่อยนะคะ แต่ว่าออมม่าจะหั่นก้อนใหญ่จะได้ใส่ข้างในนะคะ ทำแบบนี้ โอเค ใช้ครึ่งนึง หั่นตรงนี้นะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วหั่นที่เหลือเสียดายอันนี้จะสับมาจะใส่ไข่แล้วนะคะใส่ไข่หกฟองนะคะ เดี๋ยวแตะ เดี๋ยวออกมาใส่เกลือนิดนึงนะคะ เกลือใส่นิดนึง ได้แล้วออกมาจะใส่ต้นหอมที่สับไว้นะคะ แล้วแครอทนะคะที่สับไว้ แล้วสแปมที่สับไว้นิดนึงนะคะ ใส่นิดนึง เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทอดนะคะ โอเค กระทะที่ออม่าจะใช้นะคะออม่าจะใช้สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะสำหรับไข่ม้วนนะคะ แต่ว่าที่บ้านถ้าไม่มีเป็นกลมๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะออม่าใช้ My Choice Rice Bran Oil นะคะ ใส่นิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เปิดไฟ ไฟไม่แรงนะคะ เบาๆ โอเค กระทะร้อนแล้วออม่าจะใส่ไข่ ตอนนี้นะคะ ใส่สแปมที่หั่นไว้ ตอนนี้นะคะ หมุนได้แล้ว ค่อยๆหมุนนะคะ โอเค ตอนนี้ใส่ไข่ลงไปอีกนิดนึง ติดตรงนี้ด้วย จะได้ไม่แตก โอเค จะหมุนอีกรอบหนึ่งนะคะ หมุนไปเรื่อยๆโอเค ตะเกียบง่ายกว่า โอเค ใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันน้อยน้อยไป ใส่น้ำมันเพิ่มนิดนึง โอเค แล้วก็ใส่ไข่เพิ่มนะคะ มาจะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ โอเค สวยมากโอเค ตอนนี้ใส่ไข่ลงไปนิดนึง หมุนไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ เอาออกแล้วก็แบบ หมุนหมุน จะได้สวยๆ ก็ทำให้ ข้างๆสุกด้วยค่ะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ถ้าไฟแรงจะไม่ง่าย แล้วก็ข้างในไม่สุกด้วย เสร็จแล้วนะคะทุกคน ทำง่ายมาก เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาจะหั่นให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวมาจะหั่นให้ดูนะคะ ปุ๊บ นี่สวยมาก หั่นเรื่อยๆปุ๊บ นี่ เครัมมารี มาจะใส่ซอสมะเขือเทศในถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็เอากรรไกรมาตัด เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีครับ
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 อินซองกับอาป้ามาแล้วค่ะ
อาป้าน้อย
อาป้าน้อย
<laughs>
<laughs> วันนี้ออมม่าทำ Gyeran-Mari อินซองชอบไหมคะ ชอบ โอเค ทานกัน
โอเคครับทานเลยเนาะ
ครับ
เก๋
อินซองกินไหมครับ นิดนึงไหม โอเค ออมม่าหั่นให้ โอเคออมม่าหั่นให้ อินซองกินเองนะครับ ใช้ส้อม ปกติก็ทำให้เด็กๆบ่อยมาก กับอาป้าด้วย
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
อืม อร่อยไหมคะ
ใส่สแปมแล้วก็ราดซอสมะเขือเทศ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ กับข้าวด้วย
เด็กชอบเลย
เด็กชอบอืม
เด็กชอบ
เด็กๆก็ชอบทานสแปมด้วย
ใช่แล้วก็รวมกับไข่เจียวด้วยเนาะไข่อืมชอบกินไข่
ใช่ใช่ ชอบมาก อืม
อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นไข่ไข่เจียวสไตล์เกาหลี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมอืม
อืม แล้วคนเกาหลีชอบทาน เพราะว่ามันทำง่ายด้วย
อืม
แล้วก็กินกับกิมจิ
อืม
อร่อยด้วยง่าย
อืม
อืม อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อร่อย
อันนี้ก็ซื้อจากที่ท็อปส์หมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ซื้อจาก Tops ออนไลน์หมดเลย ซื้อง่าย
อืม
ซื้อง่าย อืม
อย่างนี้ปะ
ตะบง
กระบุง
สังตะบง อือหือ อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวอินซองปิดคลิปนะครับ
โอเค
อินซองสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยลูก
สวัสดีครับ
สวัสดียังไงครับภาษาเกาหลีสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีคร
ครับแล้วภาษาเกาหลีล่ะภาษาเกาหลี
ับ
อันนี้เล็ก
เออใช่เหรอ
เอ่อ กดไลค์ กดติดตามหน่อยครับ
กดไลค์กดติดตามนะคะ
<laughs> ขอบคุณที่ชมนะคะ
ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ